Må jeg se.
อาทักทายตอนเช้าๆจ้า
Åh, jeg skal, jeg skal også til mig, også til mig.
วันนั้น โอ้ยมีแค่ก็อยากเข้ากล้องนำแล้วคนนี้แล้วก็จะมารดอันน้ำดอกไม้
Ja, ja. Kom, lad os lige gå ud og køre ud så.
ก็จะไม่แค่ก็เอาขยะไปถิ่ม
Kom.
เอาเดี๋ยวเขาจะรดน้ำต้นไม้ก่อน เราจะรดน้ำต้นไม้ก่อน ไม่ต้นไม้อะต้นดอกไม้เพิ่นมีอยู่บ่จักต้นก็รดทักทายตอนเช้าๆด้วยจ้า
Det regner sgu da ikke.
ก่อนที่ เรา
Der er slet ikke regn med.
ก็จะออกเดินทางไปทำงานเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนพี่น้องรดน้ำต้นไม้ให้มันชุ่มชื้นก่อน กลับมาแล้งๆมันก็จะบ่เหี่ยวเด้พี่น้องคนน่ะข้าวโพดข่อยข้าวโพดสาลีบานชะนีจะโรยลา ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องดูเด้อดอกไม้ดอกดาวเรืองเป็นช่อเลยโอ้นะพี่น้องงามมากๆเลยเนี่ยทักทายตอนเช้าๆจ้าตื่นเช้ามาก็โทรไปหาคนอยู่เมืองไทยพี่น้อง จะแม่นฮักหลาย ต้องโทรไปต้องดูกล้องว่าเขาทำอะไรอยู่ที่บ้านน่ะดีอืมคืออันดีอย่างพี่น้องคือว่า อ่า แม่ข้อยก็บ่มีแล้วพ่อข้อยก็บ่มีแล้ว เออ คือว่าข้อยเฮ็ดงานอยู่นี่ก็บ่ต้องส่งผู้ใดแหมพี่น้องคือไม่ต้องส่งคือพี่น้องเขาก็อยู่ของเขา เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาอย่างงี้แหมคือว่า เออ เรามีเงินเราก็อยากทำของเราเด้อพี่น้อง เทคนิคที่เราอยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อจะบอกให้ ถ้าเราซื้อที่ซื้อทางอ่ะ ต้องเป็นชื่อของตัวเองเลยข่อยตะกี้ข้อยก็ซื้อที่ซื้อที่ดินที่หยังจั่งซี้ข้อยก็ซื้อเป็นชื่อแม่เด้พี่น้องชื่อแม่อันประมาณห้าหกเดือนข้อยกลับไปแล้วก็โอนให้ข้อยเด้พี่น้องแม่ข้อยเลาบ่มีปัญหา แล้วก็โอนให้ข้อยก็ถ้าผู้ใดขายก็ซื้อแต่ว่าต้องซื้อเป็นชื่อแม่เด้ตะกี้แม่ข้อยมีชีวิตอยู่ข้อยกลับไปเลาก็โอนให้ข้อยก็บ่ได้ยากเด้พี่น้องแล้วก็เอาโฉนดมาไว้ที่นี่เลยไม่ต้องมีใครไปนั้นหรือเราอยากจะขายเมื่อไหร่เราจะอยากนั้นเมื่อไหร่ก็เป็นของเราไม่มีใคร คือเป็นชื่อของเราบ่แม่นว่าซื้อแล้วอยู่กับโฉนดกับแม่สี่ห้าปีกลับบ้านทีไม่รู้โฉนดอยู่ตรงไหนอันนี้ก็โอ้พี่น้องก็ คิด
Jeg sætter dem ud herude for.
คิดยากเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเนาะมันที่มันเป็นข่าวนั่นแหละแม่โอนให้ลูกคนอื่นเนาะแต่ว่าถ้าซื้อแล้วต้องฟ้าวโอนเป็นชื่อเจ้าของเด้อพี่น้อง อย่าเชื่อใจช้าง อย่าวางใจคน เราต้องเป็นตัวตนของตัวเองเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าข่อยก็บ่มีปัญหาเด้ข่อยซื้อที่ซื้อหยังจั่งไรก็เป็นชื่อของข่อยหมด เอาโฉนดมาอยู่นี่พร้อมพี่น้อง ไม่มีใครทำอะไรเราได้เลย มันมีแต่ที่อยู่เมืองไทยแต่โฉนดอยู่กับเราเนี่ยโอเคอยู่ ตื่นเช้ามาก็ให้เขาเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นให้พี่น้อง เออก็บ่มีหยังหลายดอกว่าพี่น้อง ที่มีไม่กี่ไร่แล้วนะ แต่ว่าก็เป็นชื่อของตัวเองภูมิใจ พี่น้องเขาไป เวลาเรากลับไทยเรากลับไปเขาก็เจอเขาอยู่พี่น้องก็ไปกินข้าวกินอะไรด้วยกันอยู่ เออ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาจะมาเอาเงินเราโครมโครมต้องส่งทุกเดือนทุกเดือนจังสิบ่มีเด้พี่น้องข่อยบ่มีเลย พี่น้องเขาก็เลี้ยงครอบครัวของเขา ส่งลูกส่งเต้าเราเขาเรียนไป เขาก็เรียนเขาก็นั่นเด้พี่น้องเขาบ่ได้มายุ่งกับเขาเขาบ่ได้พึ่งข่อยนั่นเด้ข่อยข่อยก็บ่ได้พึ่งเขาก็โทรคุยกันธรรมดา อันเราต้องสตาร์ทตั้งแต่แรกๆเลยบ่ต้องเฮิงแรกๆเลยมาอยู่ใหม่ๆมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ยี่สิบห้าปีแล้วเด้พี่น้องยี่สิบห้าปีฮะ ของสาวบ้านนาคนนี้ โอเคเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็จะ อุ้ย ปิดคลิปก่อนพี่น้องสี่นาทีแล้วเดี๋ยวตุจะจะเบื่อข่อยก็จะรดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อแค่นี้สวัสดีค่ะ